เอาละครับผมนะคุณชายฟิวแล้วนั่นเองวันนี้อยู่ใน Minecraft Pixelmon EVO part ที่สิบเก้านั่นเองจำได้แล้วเพราะไปดูมา <laughs> โอเคมาเราก็อยู่ที่ไอ อะไรอะ ไอแพนสไปอะนะ ก่อนอื่นก็ เปิดเรดาร์ก่อน โอเคเรามาตามหา Metang ต่อหลังจากที่ part ที่แล้ว เราฆ่ามันไปแล้ว <laughs> ไม่นะมันน่าจะท่าหมดหรือไม่ก็อะไรสักอย่างอะ มันไม่น่ามีท่าระเบิดตัวตายนะ เราจะค่อยๆลงทำไมวะ อืม โอเค ตอนนี้รูปร่างมัน รูปร่างของแมปมันเปลี่ยนไปแล้ว เวลดัมเป็นรูปนก ชูปีกลงสีฟ้า อ่าโอเค ไปตามหาอะไรที่มันสีฟ้า โอ้โห เกือบตกอีกละ <laughs> เฉียดไปนิดนึง ตกไปเจอบอสอีกละ โอเคไปหาไปหาทางนี้ทางนี้ เออ เออ ครับ อืม อ่าระหว่างที่คลิปนี้ลง แล้วก็อาจจะไลฟ์ไปแล้ว หรือไม่ก็ <laughs> ไม่ได้ไลฟ์ไม่รู้นะ ก็จะไลฟ์อยู่ได้ โทรศัพท์มาใหม่ ซื้อเอง <laughs> ใจสดไม่บอกหรอกรุ่นอะไร <laughs> นกฟ้าอยู่นะวะ สีฟ้าสีฟ้า เจอแต่สีเทา เทาเทาขาวขาว อันนี้ตัวจริง อันนี้ก็ตัวจริง จุดเล็กๆนั่นคืออะไร ใช่หรือไม่ ฮึบ ไหนวะ สวยนะตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ อ๋อ ไอตัวนี้นี่เอง ตัวเอ๋ย แปลว่าตรงนั้นก็เป็นมันสินะ เงาใช่ ฮะ เดินวนแถวนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ไหมใช่ไหม ไม่น่าใช่วะ อยู่ไหนวะน่ะ สีฟ้าฟ้าเนี่ย ไม่ใช่แล้วล่ะ มันไม่ฟ้าขนาดนี้อะ ที่นี่มันเกิดบ่อย ต้องเกิดดิ อุ้ย ต้องเกิดแล้วนะ ตัวอะไร อ๋อ ไอตัวนี้ รูปนกอันนี้เป็นตัวนี้ จำไว้ <coughs> ทางขึ้น ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บ เออ โอเค ไม่มีเลยเหรอ มันไม่มีคนมาเดินเล่นเลย เอ้ย มีคนนึง นี่ไง ใช่ สามสิบ พี ป่าวะ น่าจะ สามสิบ พี เห็นแวบๆ เฮ้ย ไปดิ อย่าลีลาขึ้นไป เอา มันขึ้นไม่ได้ตรงนี้ ต้องมาทางนี้แทน มันอุตส่าห์เช้าทั้งที ตอนเข้ามาเห็นมันมืดไง เลย ยังไง สามสิบ พี แบงค์ สามสิบ พี หาต่อ หาต่อ เงียบ อืม นี่ทำไมนกมันสีออก เหลืองๆ อ๋อ ไอตัวนี้เอง สีเหลือง อันนี้ก็ไอตัวนี้เหมือนเดิม เออ มีคนบอกว่ากิ้งก่า ถ้าจับ ถ้าจะกลายร่างมันต้องเป็นตัวเมียถึงกลายร่างได้ <laughs> ซึ่งแม่งมีแต่ตัวผู้ที่เราจับมา โธ่เอ๋ย แหม นี่สีชมพูเหรอ ใช่ไหม ใช่สีชมพูเหรอวะตรงเนี้ย อะไรวะสีชมพู ไม่ดีอยู่ใต้ดิน โอ้ยฆ่าแม่งเลย นั่นไงมันปาจากข้างใต้ไม่ได้ มันต้องปาจากข้างบนลงมา ฮึบฮึบ Hyper Beam ตัวอะไรสีชมพูเนี่ย อ๋อ นี่ไง เจอสักที มาแม่งมาแอบอยู่ตรงนี้ ฆ่ามัน ไอตัวที่เป็นบอสนี่หว่า มันเกิดแถวนี้แฮะ เกิดยากด้วย แล้วตอนนั้นเสือกเป็นบอสด้วยนะ เฮ้ย อะไรอะ ตัวอะไร เมื่อกี้เห็นตัวอะไรอะ สีแปลกๆ สวยนะ โน้เกิดหน่อย เฮ้ยนี่ไง เนี่ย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 อะไรสีแปลกๆ นกเหรอ นก <laughs> นกล่างสอง <laughs> จบละ เฮ้ย มองหาแต่สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน เอ็มผ้าดูง่ายกว่า อืม เงียบ ไม่มี โอ้จบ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  ไม่มีว่ะ จะเจอตัวเดียวจริงดิ อย่านะ หลังจากนั้นมันหลายตอนมากกว่าจะโผล่มาอีกตัวหนึ่ง มันใช้เวลากี่ตอนวะตอนแรกที่เจอ ทีเมทแฮงพาที่ สิบหรือเท่าไหร่วะ แล้วเพิ่งเจอไปพาที่แล้ว <laughs> เออ เราจะบินวนอยู่อย่างนี้ทำไม มันไม่เจออะไรเลย ตอนนั้นมันเกิดตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยเนี่ยตรงนี้ ใช่ป่าวะ อืม หึ อ๋อ แกะ แกะเจนแปด จับเลย เออ ปลาจากข้างใต้ไม่ได้ ปลา อ้าว ควีบอล หึ อ่าบน โอเค ไปต่อ นกขาวนกขาว ทำไมมันขาวเยอะขนาดนี้เลย มันคือตัวอะไร ไอติมนี่เอง นี่ก็ไม่ นี่ก็ไม่ อืม มันเกิดนี่จริงเหรอ มันเจอ เจอแต่พวกเนี่ย ไม่เจอเลยอะมีแดง เจอแต่ไอ้หนู หนูอะไรล่ะ หมี หมีขี้มูกไหล หมีแข็ง แล้วก็ไอตัวฟ้านั่น ไม่เจอสีน้ำเงินเลย เนี่ยก็กลับมาที่เดิมแล้ว ขอลองไปแวะไปดูเมซ่าแป๊บหนึ่ง ไม่เกิด ไม่มี ไม่มี เพราะโปเกมอนไปเกิดที่นู่นหมดแล้ว เกือบดันตก โอ้ยเนาะ ใครขายดีลูอาลูคาบ้าง ดีลูคาคืออะไรอะ ดีดีย่อมาจากอะไรวะ ดี นึกไม่ออกเลยว่ะ ดีลูคาคืออะไร เฮ้ยใช่ไหมไม่ใช่น่าจะไอตัวฟ้านั่นเหมือนเดิม ข้ามมาเลยละกันตรงเนี้ย แม่งก่อกวน double click อืม อุ้ย เฮ้ยเจอหน่อยเถอะ ไม่งั้นไม่รู้เลยนะว่าจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไร อืม อืม อืมอืม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่งั้นชื่อคลิปมันจะกลายเป็นแบบใกล้เคียงกับ part ที่แล้วดิ งั้น เวลาที่เหลือ อีกประมาณสี่นาทีครึ่ง สลับไป desert ดีกว่า แย่อยู่ desert แล้ว โอ้ย แล้วมันก็จะมืดแล้วนี่หว่า ไม่ทันแล้ว ไอ้ตัวนี้เกิด เกิดก็จับ ถึงจะเป็นตัวเมียก็เอามาเถอะ นำหา ไอ วี สูงสูง สิบนาทีก็มืดแล้วว่ะ ทำไมมันมืดเร็วอย่างนี้ มืดภายในสิบนาที อ่า มืดแล้วเราจะไปไหนล่ะนี่ เราไป อ่ะ ก่อนจบคลิป ตีสักหน่อย ฮึบ เก็บเวลให้เบลดัม เมื่อกี้อาจจะได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์นิดหน่อย ก็อาจจะรู้แล้วแหละว่ารุ่นอะไร ได้ยินคนที่เคยใช้ก็น่าจะคุ้นอยู่ เงียบ เพิ่ง login to wallet ใหม่ Metang ออกมาแล้วโอ้ เฮ้ยรูปร่างเป็นงี้ใช่ไหม ตอนกลมๆแต่คงไม่เจอแล้วล่ะ ไม่มีวี่แววมันเลย ไม่มีสิ่งไหนรูปร่างเหมือนสิ่งนี้ <laughs> เนี่ยเราเราเรา เหมือนแล้วก็ เอ เอฟ เค เฮ้ยอะไรทำไมมันฟ้าแปลกๆหรืออยู่ที่ความสูงนั่นไง คนละความสูง ตอนนี้มันกาก ไอ วี มันกากอย่าไปยุ่งกับมัน <laughs> ไอ วี ห้าสิบเองอะ โอเค ทำอะไรต่อดี จับหมีสักหน่อย มันตัวเล็กไปอะไม่เอา ต้องการตัวใหญ่ๆหมีตัวใหญ่ เสียงนกแม่ง no แหละ <laughs> ไม่ทัน โอ้โห จะโชว์ขี่สักหน่อย ไม่ทันเฉยเลย เฮ้ย ทาทาทุย มีคนตีอยู่ไหมน่ะ ไม่น่ามีคนตี เมื่อกี้เราออกเสียงว่าอะไร ออกเสียง ว่าอะไรไปนะเมื่อกี้ คงจะคิดไปเองละมั้ง ต้องคิดไปเองแน่ๆ คงไม่หลุด คงไม่พูดเพี้ยนเป็นคำนั้นหรอก เดี๋ยวค่อยไปย้อนดู <laughs> โอเค อ่ะ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ละกัน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เจ้